มาดูเฉลยปัญหาขยาด ครั้งที่สี่ ก็ได้เต็มหลายรูปอยู่อ่าแต่ว่า อ่าบางท่านก็ <laughs> ไม่ได้เต็ม ปัญหาก็มีอยู่ว่าอ่าปัญหาก็มีอยู่ว่า จงแปลงวาจกอ่าประโยคดังต่อไปนี้ อย่างโจทย์ที่ให้มา อ่าเป็นแบบนี้ อย่างเช่นข้อแรก อ่ามยามหันตังปุญญังกริยเต ให้แปลงเป็นกัตตุวจก อันนี้โดยมากก็ทำถูกกันนะ ถ้าเราจะแปลงเป็นประโยคกัตตุวจก ตัวที่เป็นตติยพัฒน์ที่แปลว่าอันเราต้องทำเป็นอะไร เป็นปัทมาวิภัตติคือเป็นประธานก็คืออหัง ส่วนตัว ทุยพัฒน์ ก็ ต้องกลับมาเป็นปัทมาวิภัตติ ปุญญะมันเป็นนปุงสกลิงอยู่แล้วฉะนั้น มันจะเป็น ทุติยาหรือปัทมามันก็มีรูปเป็นปุญญังเหมือนกันฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันเหมือนไม่ได้เปลี่ยนก็เลยเป็นปุญญัง ส่วนมหันตังวิสนะก็ให้คอยตามตัวตัวประธาน ก็เป็นมหันตังอันนี้ข้างล่างนี้เป็นปัทมาวิภัตติข้างบนเป็นทุติยา ว่ามีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเหมือนไม่ได้เปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนแล้ว ส่วนกิริยาคุมภาค ข้างบนมันเป็นกัมมวาจกเอียคมนายะข้างล่างมันก็ต้องเป็นกโรมิเพราะเราขึ้นอหัง แล้วกระธาตุมันอยู่ในธาตุหมวดไหน อยู่ในหมวดตนธาตุก็ลงโอปัจจัยมันก็เป็น กะ โรมิ แต่คนที่ผิด ผิดเพราะอะไร เป็น กะโรติฉะนั้นถ้าเป็นกะโรติเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไร มันผิดบุรุษเลยอ่าฉะนั้นถ้าเป็นประโยคปตสามเนี่ยถ้าเป็นวิชาแปลไม่รู้ อ่าแต่ถ้าเป็นวิชาสัมพันธ์ รู้ พอเราว่าอหังเสกตาในกโรติกโรติอายบทกตุวจกอย่างเงี้ยโดนปอเลยเพราะว่า อ่าเราเราขึ้นอ่าประธานกับกิริยากุมภาคผิดบุรุษ ข้อหนึ่งมีใครผิดไหม ผิดอ่าน่ะผิดติยกมือต้องผิดติ ต่อมาข้อที่สอง อันว่าภิกษุทั้งหลาย ย่อมฟังซึ่งโอวาทของ พระพุทธเจ้า อันนี้บอกว่าให้แปลงเป็นกรรมวาจก การแปลงเป็นกรรมวาจกทำยังไง อ่า ตัวประธาน ตัวประธานในประโยค กัด ต้องเป็นอะไร เป็นตยายพัดก็ต้องเป็นอะไร ภิกขุหิ ส่วนพุทธศะอันนี้ก็คือตามคำแปลมันนะโอวาทของพระเจ้านั้นไม่ต้องเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องเป็นพุทธศะเหมือนเดิมส่วน ตัวที่แปลว่า ซึ่งก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นปัทมัยพักเป็นโอวาโท ส่วนกริยาก็อันนี้มันทำได้หลากหลายนะอ่าถ้าใครใช้สุธาตุแล้วลงปัจจัยประจำหมวดธาตุก็ลงอีกลงยะลงเตได้เลยก็เป็นสุนิยะเต หรือใครไม่ลงปัจจัยประจำหมวดธาตุอ่าลงยะแล้ว ก็ต้องทำเสียงให้ยาวให้ได้ก็เป็นอูก็เป็นอูหรือซ้อนยะไปตัวหนึ่งก็เป็นสุยะเตหรือสุยะเตฉะนั้นตัวเนี้ยไม่มีใครทำมาอยู่แล้วโดยมากก็จะทำตัวนี้ใครจะใช้ติก็ก็ได้ที่เป็นกรรมวาจกจะใช้ติหรือเตก็ก็ไม่ถือว่าผิดคือมันใช้แทนกันได้ฉะนั้นที่ผิดกันตรงนี้มีอะไรบ้างหนึ่งบอกไปแล้วในโจทย์ก็บอกไปแล้วว่าโอวาทเป็นเป็นลิงอะไรเป็นปุงลิงบางคนก็ยังเปลี่ยนมาทำมาเป็นโอวาทังเหมือนเดิมแล้วภิกขุหิอ่าบางคนก็เปลี่ยนเป็นภิกขุหิไหมไม่ได้เปลี่ยนแต่คำแปลแปลถูกอันนี้อันภิกษุทั้งหลายนะเออผมอาจจะอันภิกษุทั้งหลายฟังอยู่ตามโจทย์อันว่าโอวาทอันภิกษุทั้งหลายแล้วก็ฟังอยู่ต่อมาข้อที่สามโจทย์ก็บอกว่าอวทรัพย์อันเศรษฐียังบุตรให้ให้อะไรให้ถือเอาหรือให้รับอยู่
ให้รับอยู่
อ่าจากนั้นเวลาแปลงเป็นเหตุกัตตุวจกอ่าตัวประธานตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรไม่ใช่ขอเป็นตัวประธานตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรตัวประธานในประโยคเหตุกรรมวจกต้องเปลี่ยนเป็นอะไรนี่ไงอันว่าทรัพย์อันเศรษฐียังบุตรให้รับอยู่เป็นประธานถ้าเป็นแปลงเป็นประโยคเหตุกัตตุวจกต้องเป็นอะไรทนังต้องเป็นอะไรข้างข้างบนเป็นปฐมาข้างล่างเป็นทุติยาอ่าแล้วข้างบนก็คืออันเศรษฐีถ้าเป็นเหตุกัตตุวจกเป็นอะไรอันว่าเศรษฐีส่วนตัวนี้ก็คือเหตุกรรมวจกมันต้องเป็นตยพัฒน์ที่แปลว่า ยัง อ่าแต่ว่าในประโยคเหตุกตวจกไม่มีการแปลหัก ปุตตังก็ต้องเป็นอ่าปุตตังต้องยังก็คือปุตตังไม่ใช่เป็นปุตเตนะฉะนั้นตัวนี้คือเศรษฐียังบุตรให้ที่เอาอยู่ซึ่งทรัพย์ก็เป็นเศรษฐีปุตตังทนังคันหาเปติ ใครอยากจะใส่คันหาปยติก็ได้ หรือคันคาเหติคาหายติก็ได้แต่ว่าถ้าเอาให้ดีก็คันหาเปติ แปลไปก็อันว่าเศรษฐียังบุตรให้รับอยู่ซึ่งทรัพย์ ส่วนข้อที่สี่ อันว่ามารดา ยังธิดาให้ บริโภคอยู่ซึ่ง ข้าวต้ม แปลงเป็นเหตุกรรมวจกยังไง อ่าตัวที่เป็นทุยพัฒน์ต้องทำมาเป็นตัว ประธานก็คือเป็น คือเป็นอะไรยาคุ ทำไมจึงเป็นยาคุเป็นยาคุงได้ไหม เห็นไม่เขียนมายาคุงเยอะเลย เออ ฉะนั้นยาคุแจกเหมือนเหมือนใครรัชชุอ่ารัชชุ รัชโยรัชชูไม่ใช่เป็นรัช ชุงอ่าฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็น ยาคุเป็นศัพท์เดิม แล้วก็ ตัวที่เป็นประธานต้องประกอบเป็นตยพัฒน์ที่แปลว่าคือเป็นมาตราถูกต้องแล้ว ส่วนตยพัฒน์ อ่าที่ อ่าตัวข้างล่างเนี้ย ที่อ่าอ่าที่จะเป็น แปลว่าอย่าง ที่เป็นเหตุกรรมวจกมันได้สองอย่างคือเรา จะจะอะไรจะแต่งเป็นตยพัฒน์แล้วไปหักก็ได้ หรือจะแปล อ่าแต่งเป็นทุยพัฒน์แล้วแปลยังเลยก็ได้ฉะนั้นเวลาแปลก็คืออันว่า ข้าวต้ม อันมารดา ยังธิดาให้บริโภคอยู่ มีใครถูกทั้งหมดไหมที่เฉลยมาเนี่ยไม่ไม่ผิดเลย อ๋อมีเยอะ มีใครผิดไปจุดหนึ่งไหม จุดหนึ่ง อ่า แล้ว มีอ่าแล้วท่านไพรัตถูกหมดไหม ฮะถูกหมดไหมท่านไพรัต อ่า ที่จริงกับท่านไพรัตก็เหมือนกันถ้าผมตรวจไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากนะไม่ได้สนไม่ได้นั่นมาก็จะถูกหมดเลยอ่ะ ผิดตรงไหน เออเนี่ย จะต้องผิดข้อของท่านไพรัตเนี่ยจะต้องผิดข้อสุดท้ายตลอดเลยนะ อย่างตัวเนี้ย เวลารีบเขียน อ่าเขาจะเขียนเป็นข้าวต้น <laughs> ข้าวต้น อ่า จากนั้นบอกแล้ว มาถ้า ปัญหามันน้อยๆอ่ะผมสามารถตรวจได้ละเอียดมาก ถ้าปัญหาเยอะๆอาจจะตรวจด้วยความเร็วมันอาจจะไม่ละเอียดฉะนั้นก็คือ ใครผิดไม่เอกไม่โทอะไรนิดนิดหน่อยหรือใครลืมเครื่องหมายไม่เติมเครื่องหมายจบประโยคเนี่ยมันก็มองเห็นแล้ว เพราะปัญหามันมีแค่สี่ข้อ แต่ละคนตรวจแป๊บเดียวก็จบแล้ว บางทีตรวจได้สองสามรอบเลยหาเพื่อจะหาที่ผิดเนี่ย โอเคครับไม่มีใคร ประท้วง